ก็สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 10 เมษายน คศ 2024 วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศตอนเช้านะคะ บรรยากาศตอนเช้าที่ฟาร์มปลาของเรา เป็นไงคะ บรรยากาศดีไหมคะ นกน้อยกำลัง บินออกหากินนะคะ น่าจะมากินปลาในบ่อนี้แน่ๆเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศค่ะ ที่ของเรานะคะ ปกติแล้ว ฤดูแล้งแบบนี้ จะแห้งแล้งแล้วก็มี สีเป็นสีน้ำตาลของหญ้าแห้งนะคะ ส่วนของเราจะมีสีเขียวนะคะ เพราะว่ามีน้ำในบ่อ น้ำก็จะซึมลงในดิน แล้วก็มีต้นหญ้าเขียว มีกล้วยเขียวๆนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ ตอนเช้าอากาศดีมากเลย ที่นี่ก็คืออำเภอ ที่นี่ก็คือ อำเภอลำทะเมนชัย จังหวัดนครราชสีมานะคะ ที่เห็นหญ้าเขียวๆนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่อยากตัด แต่พอดีว่า คนที่เขาเลี้ยงวัวเนี่ยเขาก็อยากจะได้หญ้า เขาก็บอกเก็บไว้ให้ แล้วเดี๋ยวเขาจะมาตัดไปให้วัวให้ควายเขานะคะ เราไม่ได้ขายนะคะ เป็นชาวบ้านด้วยกัน พอเขามาขอเราก็ ให้เขามาตัดเอาไปให้วัวให้ควายได้เลยนะคะ ไม่ได้คิดตังค์นะคะ ให้เขามาตัดเอง นี่ก็แบ่งปันกันไป เพราะหญ้าก็เกิดเองตามธรรมชาตินะคะ นี่เห็นไหมคะ เรามีกล้วย ที่ปลูกเองไว้รับประทานนะคะ เช้าอากาศสดชื่นมาก เรามาอยู่ที่นี่ได้5 วันแล้วนะคะ แล้วเราก็มารดน้ำฝรั่งทุกวัน ฝรั่งของเราก็ เริ่มสดชื่นแล้วนะคะ <coughs> เมื่อวานนี้เราแต่งกิ่งไปแล้วนะคะ สำหรับฝรั่ง กิมจู ก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายนะคะเพิ่งเริ่มหัดปลูกเหมือนกันแล้วก็ เลยมาหัดแต่งกิ่ง เพื่อที่จะให้เขาเป็นทรงพุ่มไม่สูงจนเกินไปนะคะ อันนี้ก็เป็น ลูกที่พ่อเขาปล่อยให้โตแล้วนะคะก็เลยลองดูว่า จะเป็นรสชาติยังไงเพราะว่าไม่ได้ห่อนะคะ แล้วก็การบำรุงน้ำบำรุงปุ๋ย ก็ไม่ได้บำรุงอะไรก็รดน้ำเนี่ย รดบ้างไม่รดบ้างห่างกันวัน3 วัน 4 วันมารดทีนึงมันก็บางทีมันก็เหี่ยวนะคะ ก็คนแก่นะคะอายุ70กว่าเขาทำเท่าที่เขาทำไหวนะคะ ตอนนี้เราก็มาดูแลเอง ก็ต้องมารดน้ำบ่อยๆรดน้ำทุกวันนะคะเพราะว่าช่วงนี้อากาศเนาะมัน ฤดูแล้ง ก็ต้องให้น้ำ สม่ำเสมอหน่อยนะคะจะ ที่เหลือเราก็จะบำรุงแล้วก็จะ หาฟางมาใส่ รอบโคนต้น นะคะแล้วก็ขี้วัวอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเราก็จะเอามาใส่ด้วยเพื่อเป็นการบำรุง เดี๋ยวจะรดน้ำฝรั่งก่อนนะคะ เนี่ยค่ะปลูกทั้งหมด20ต้นนะคะ แถวละ5ต้น20ต้นแถวละ5ต้นก็ตายไปแถวละต้นนะคะ ตายไปทั้งหมดก็5ต้น ก็เดี๋ยวหามาปลูกซ่อมใหม่ นะคะ เดี๋ยว กะว่าจะหาสุยมี่มาปลูกด้วยนะคะจะได้ ดูความแตกต่างว่า ลูกฝรั่งสุยมี่รสชาติมันจะแตกต่างกันกับกิมจูขนาดไหนนะคะเดี๋ยวจะต้อง ในโอกาสต่อไปต้องหาสุยมี่มาปลูกเพิ่มเข้าไปนะคะ เดี๋ยวรดน้ำฝรั่งก่อนนะคะทุกคนขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ